ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ของผมในมิสเตอร์ GHOSTFAP นะครับ วันนี้เรามาสอน รีวิวกันครับ เอ้ยไม่ใช่รีวิวดิ สอน ช่างแม่งเถอะเป็น trick เล็กๆน้อยๆครับ วันนี้เรามาสอนลงวิธี การลงและโหลด Sony Vegas นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ทั้งสองอันนี้ไป โอเคครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้เป็น patch นะฮะ อย่างแรกนะครับ เราแตกไฟล์เลย แต่ย้ำนะครับว่าต้องใช้ 64 บิตเท่านั้นนะครับ Sony Vegas 13 ถ้าไม่ใช้ 64 บิต ไม่รู้มันจะเป็นแบบไหนนะฮะ นี่นะครับ ดับเบิลคลิกไปเลย อ๋อ ผมมี Sony Vegas อยู่แล้ว นี่ของผมเป็นโน้ตบุ๊กนะฮะ เดี๋ยวลบก่อน เรียบร้อยนะครับ เราแตกไฟล์ได้แบบนี้ใช่ไหมดับเบิลคลิกเข้าไป คลิกใหม่ ไม่ก็คลิกขวา Run as admin นะครับ แล้วก็กด next ไป ย้ำนะครับ ว่าให้กดตรงนี้นะ ย้ำเลยนะ ถ้าตรงนี้คือจบไปไม่ได้นะครับ กดตรงนี้ กด next ไป ข้างบน แล้วก็เซฟที่เราลงเอาไว้ครับ เราจะลงไว้ในนี้ install ไป ไม่นานครับ แล้วแต่คอมนะครับเลือกคอมเร็วก็โหลดเร็ว เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปโหลดเสร็จเลยนะครับ ก็ลงเสร็จกันเรียบร้อยนะครับ กดที่นี่ไป ถูกไหมวะ แล้ว คลิกขวา แล้วก็เข้าไปที่เราเซฟไปเมื่อกี้นะครับ เราเซฟไปไหนเราเข้าไป แล้วก็ตอนแรกให้เทคก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าตอนยังไม่ลงแคคหรือแพทนั่นเอง เดี๋ยวมันจะแปลงร่าง แล้วเราก็ลากตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ในใต้ลิงก์นะ เดี๋ยวมันคลิก นี่ก็ตรงนี้ฮะ ตลอดก็จะมีเสียงเพลงครับ แต่ตอนผมไม่มีเนี่ย ทุกคนน่าจะมีนะ รอไป นับ1 ถึง 30ไป นับในใจครับ เสร็จแล้วทำไมครับไม่ต้องมีลงนะครับแล้ว เสียเวลา นี่ครับถ้าได้จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้โคตรเร็วเลยโหดศาสตร์ แต่ย้ำนะครับว่าต้องใช้64บิตนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันถึงมีคำว่า คูณ86เนี่ย แต่ทั้งที่คอมผมแม่ง Windows 8 4 บิต ผมโคตรจะเซ็งเลยนะ นี่ครับ แต่ไม่ใช่ นี่ครับ64บิต ผมก็งงนะ ไม่เข้าใจ แรมแม่งแบกเลย30เลยครับแค่นี้ครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ